ลีโวลลิฟคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ นิววีออส ที อาร์ ดี สปอร์ติโว แผ่นอนามัยลอรีเอ ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก
มีคนที่ได้รักจริงคงเข้าใจนะคงเข้าใจ วันนี้คงเข้าใจ
บอกเลยนะคะว่าลูกชายบ้านนี้นะคะ หล่อยกบ้านค่ะฮอตทุกคนค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นหนุ่มหมดแล้วอายุเท่าไหร่กันบ้างคะแต่ละคน
สิบสามแล้วครับ
สิบสองครับ
สองอุ้ยไล่กันเลย
เก้าครับ
พี่ปิ่นพี่เจมีวิธีการเลี้ยงลูกแต่ละคนอย่างไรคะ
คนโตเนี่ยคนนี้ไปเกิดที่อเมริกาตรงนั้นผมกับปิ่นอยู่กันสองคนก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า เป็นคนแรกส่วนคนนี้กลับมาเมืองไทยแล้ว
ค่ะ
มีคนนี้แล้วก็ต้องจ้างพี่เลี้ยงส่วนคนนี้ ก็พี่เลี้ยงเลี้ยงเลย
เฮ้ยไม่จริง
นี่
นี่เลี้ยงเอง
อันนี้พี่เลี้ยง
นี่นอนด้วยตลอดเลยค่ะก็นิสัยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเจ้านายเนี่ยเขาจะมีมีความระแวดระวังมีความเป็นห่วงเป็นใยยังจะอ่อนโยนไม่มุทะลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดก่อน
นิ่งนิ่งนิ่ง
อ่า
เนี่ยแบบ
สร้างภาพ
เก๊กเก๊ก
อ้าวกำกำลังจะพูดว่าเหมือนพ่อ ไม่เขาจะมีมาดไม่ใช่ว่าหน่อยแต่ระวังว่าคิดใช่ไหมทำไอ้นี่ผลลัพธ์มันออกมาคุ้มไหม
คิดรอบคอบ
ส่วนเจ้าขุนยังไงครับ
ดี
นะคะ
คือเจ้าขุนนี่จะลุยเลยไม่คิดอยากสนุกสนุกเลยส่วนดีของเขาคือเขาตรงตรงไปตรงมาก็เหมือนแม่
ต้องคุยเยอะๆหน่อยอ่าจะต้องพูด
เอาจริงๆนะเหมือนลุงโจ
ซ้ำ
เพราะว่าเกิดวันเดียวกัน
เดือนเดียว
เดือนเดียว
ปีเดียว
ปีเดียวกัน
คือมันวน
หมายถึงว่านักกษัตริย์เดียวกัน
ใช่
เหรอ
คนนี้ก็ จินตนาการล้ำเลิศตั้งใจเรียนชอบอ่านหนังสือเลี้ยงสัตว์เป็นตัวของตัวเองแต่บางทีก็มั่นใจเกินไป เราก็ต้องคอยกดกดลงบ้าง
และ นิสัยหนึ่งเหมือนแม่ก็ ขี้
ขี้งอน
เหรอ งอนไหนไหนยังไงโดนงอนไงโดนเจ้าหมุดงอนไง
แต่ทำได้
อย่างนี้เลย
คือบางทีก็นั่งอยู่แล้วก็เหมือนเหมือนเพิ่งเพิ่งเล่นเล่นกันเสร็จแล้วก็พอมองหน้าไปก็งอนละ
ทำไม
เจ้านายชอบแกล้ง
เหรอ
เหมือนเหมือนเวลาโดนดุเจ้านายชอบเหมือนมายิ้มใส่
อ๋อ
ยิ้มเยาะเย้ยเยาะเย้ยใส่เราใช่ไหม
คือเวลาสมมุติถ้าผมดุเขาอยู่อย่างเงี้ยไอ้นี่จะอยู่ข้างหลัง
แล้วก็ทำหน้าดิ
ยิ้ม
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ อ้าวแสบ
มันแค้นใช่ไหมมันแค้น
แต่ได้ข่าวว่าแม่โหดใช่ไหมเพราะว่าเวลาแม่ตีเนี่ย
โอ้ยนี่ยอมรับทันทีเลย
โดนแม่ตีด้วยอะไรโดนแม่แซ่
แซ่แล้วฮะ
ใช้ตะเกียบ
ตีมือ
ตี
คุณไม่เจ็บคุณแบบ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เจ็บแล้ว
อ่า
บางทีจะตีเนี่ยไปใส่กางเกงในมาแปดชั้น พอเสร็จแล้วไม่ไม่เจ็บแล้วก็ถอดออกมาแปดตัว เนี่ยโดนหมด
โดนหมด
แส้ขี่ม้าเนี่ย
ใช่มันยาวดีไงคะ
มัน
ไปนิดเดียวมันก็เจ็บแล้ว
กลางวันเนี่ยแส้เนี่ยตีลูก
แต่กลางคืนอ่ะ
ตีพ่อ
อาปาไม่ใช้อะไรเลยอาปาแค่ดุอย่างเดียว
เห็นไหม
เดียว
แล้วคุณ
ตอนเด็กๆจะเป็นดามไม้กอล์ฟอะฮะ
ทำไมก๊อฟ
อ๋อใช่ที่ว่าปาตีคุณ
ไอ้โดนตรงไหน
ก้น
ก้น
โค่นเลย
เจ็บไหมล่ะ
เจ็บไหม
ขึ้นลายไหม
เจ็บ
ขึ้นลาย
หกลาย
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 โตมานี่ไม่ไม่ตีแล้วนะ ก็คือแบบคุยแล้วก็ถ้าจะดุก็เสียงดังหน่อยนึงเราเขาก็จะแบบนิ่งเลย แต่ของแม่นี่ดุบ่อย
ใครโดนเยอะสุด
คุณ
ส่วนใหญ่ขุนโดนเรื่องอะไรเจ้านาย
มันชอบไป
ชอบไปนวลเมียแม่ป่ะ
โน่นเนี่ยแม่
ชอบไปแบบ
ยังไงอะ
แล้วไง
อ่ะสมมติกอดกันสมมติ
อ๋อชอบไปล้วงนมแม่ เจ้าขุนไปล้วงนมแม่ คุณอายุเท่าไหร่แล้ว คุณยังอยากจับนมแม่อยู่เหรอ เอ้ย คุณทะลึ่งนี่นะ
ไม่ชอบ เป็นคนที่หวงเนื้อหวงตัวมากจริงๆ
ขนาดเป็นลูกก็ไม่เอา
ไม่ไม่ได้ คือเขานึกว่าเขาเป็นเด็กอยู่
มัน เป็นสัญชาตญาณ
ปล่อยให้ทำเถอะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ปี
มันก็ไม่ทำ
ไปแล้ว
เออผมนี่นี่นี่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่บอกปิ่นตลอดเวลา
ไม่ ได้ค่ะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะ
เราบอกว่าเรื่องของเจ้าขุนเนี่ยเคยทำให้พี่เจพี่ปิ่นต้องทะเลาะกันด้วย
บ่อยสุดเลยครับ บางทีผมมองว่าอย่างที่พี่ม้าพี่พูดอะแบบเฮ้ยปิ่นมึงต้องต้องต้องปล่อยนะเพราะบางทีแบบว่าเดี๋ยวนี่อีกอีกสามสิบปีมันก็ไม่มาวุ่นวายอะไรกับเราแล้วแต่เราก็ไม่สามารถเข้าใจปิ่นได้ส่วนหนึ่งก็ปิ่นก็เป็นคนหาอุณหภูมิยากที่บอกเป็นคน
คือจะมานวลเนียมากก็ไม่ชอบ
เพราะนั้นก็อาจจะมีหนักนิดเบาหน่อยคนนี้อาจจะมากไปคนนี้อาจจะน้อยไปแต่รวมๆก็ต้องอีกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเขาก็โตนะคุณนะงั้นคุณมากอดพ่อมา
อ่างั้นนวลเนียมะนวลเนียมะ
ไม่ทำ
ไม่เห็น
ส่วนคนนี้แต่ก่อนเนี่ยนอนด้วยกันกอดได้อะไรได้ตอนนี้ไม่ไม่ชอบแล้ว ตอนนี้ไม่ชอบแล้วเนี่ยจักรจี
เออเหรอเหรอเอ้ยเขินเขิน
เป็นพ่อแม่จริงๆแล้วก็รักลูกทุกคนนะนะ
ครับ
แต่ว่าตอนมีลูกคนแรกก็คือเจ้านายเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยมันแทบจะขาดใจตายเลยเพราะอะไรตอนนั้น
คือเจ้านายตอนนั้นอยู่อเมริกาแล้วประมาณเดือนกว่านะ
สามอาทิตย์
เออสามอาทิตย์เกือบเกือบเกือบเดือนนะครับมีอยู่บ่ายวันหนึ่งน้องสาวปิ่นเนี่ยไปเยี่ยมพอดีเขารีบมาเคาะห้องบอกว่าเจ้านายเป็นอะไรไม่รู้ร้องเหมือนเด็กทารกที่ร้องแบบหมดแรงแล้วเฮ้ยอยู่ดีลูกเราเป็นอะไรนึกว่าหลับอยู่เปิดมาปรากฏตรงหน้าท้องตรงนี้มันแดงมากเหมือนมันอักเสบหรือมันแพ้อะไรไม่รู้ก็อุ้มไปหาหมอที่โรงพยาบาลห้อง emergency หมอมาทั้งโรงพยาบาล
อุ้ยแล้วเป็นอะไรอ่ะ
คือเขาก็ไม่รู้มันมัน
ครึ่งเป็นครึ่งตายเท่ากันจะต้องเอาลูกเข้าไปใน เอ็น ไอ ซี ยู ด่วนตัวยังเล็กอยู่เลยอ่ะแล้วก็มีสายอะไรทุกอย่างระโยงระยางเต็มตัวไปหมดแล้วเขาก็เอาไปทำ ซี ที สแกนเอาไปทำนู่นทำนี่ยังไม่รู้เลยค่ะว่าสาเหตุคืออะไรแต่เกิดขึ้นหนึ่งในพัน แล้วก็ที่รอดมาได้ก็หนึ่งในพันเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
คือโชคดีมากที่เขามีชีวิตรอดกลับมา
คุณโชคดีมาอยู่นี้มีชีวิตตบมือครับโอ้โห
แล้วตกลงเขาเป็นอะไรอะคะพี่
เหมือนกับว่าที่ไอ้เนื้อเยื่อข้างใต้ผิวหนังที่จะลงไปตรงไข่อะก่อนถึงไข่อะ มันอักเสบหรือผิดปกติอะไรก็ไม่รู้ด้วยตัวของมันเอง
แต่เห็นว่าพี่ปิ่นเนี่ยเขาเคยเสียใจ เพราะว่าลูกไม่รัก
อ๋อใช่อันเนี้ยทุนหัวของแม่
อ้าว
คือตอนเล็กเหมือนแบบช่วงนั้นมีลูกสองคนก็ยังไม่รู้จะทำยังไงก็มีพี่เลี้ยงให้เขา
เออ
แล้วก็พี่เลี้ยงคือพี่รัฐเนี่ย
เออ
รักกันมาก ป้อนนม นอน อุ้มหลับทุกคืนอย่างนี้เลย ไม่ใช่
ไม่ใช่ดื่มนมแม่
แต่ว่า
นมขวดสิ
ปั๊มนมไปแล้วให้
ไม่ดื่มนมเขา
แล้วเสร็จแล้วพอถึงช่วงที่เขาฝึกเดินนะคะพอเขาหกล้มเนี่ยเราก็เป็นอะไรหรือเปล่านึกว่าเขาจะวิ่งมาหาเรา
เออ
วิ่งเลยไปหาพี่รัฐ
อืม
โหยตอนนั้นหัวใจสลายเลยอ่ะคือเขาเลือกพี่เลี้ยงมากกว่าแม่ ก็ไปร้องไห้ร้องห่ม
ไล่เขาออก
ไม่ได้
นี่
ร้องไห้ใส่หมอน
เจตลิรับเต็ม
เหรอเหรอว่าลูกไม่รักลูกไม่รัก
ไม่รัก
ตกลงรักแม่หรือเปล่า
แล้วเวลาเวลารักแม่ทำไงเวลารักแม่ไหนนะเออ
เดี๋ยวโดนล้วงอีก
นี่ไงมือโหมือใหญ่จริงอะ
น่า
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลามไป
นี่ไงนี่ไงแดดเมื่อกี้จะแปะละ
เจเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องของลูกมาก ๆ เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เราคิดถึงอนาคตมันจะอยู่กันยังไงมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนอยเหมือนกัน
ดุลูกแล้วก็ร้องไห้เอง
อ้าวเหรอ
เครียดเองกลัวลูกไม่รัก
บางทีกลับมาบ้านเขาหลับอยู่ตีสองตีสามก็ต้องเปิดเปิดเอาไฟฉายส่อง
เอาไปทั้งสองลูก
ส่องจริงแล้วก็พวกนี้จริงครับมากจริงต้องถ่ายรูปเป็น
อืม
เมื่อคืนตีสี่มาปรับแอร์
ใช่เห็นไหมเขาจะรู้ว่าผมเข้าไปตลอดเวลาบางทีดูหนังซึ้งๆกันสองสองคนดูหนังดูหนังเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับครอบครัวปุ๊บ
ร้องไห้
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยพอหนังจบปุ๊บเดี๋ยวไปดูลูกแป๊บนึง
เห็นว่าต้องมีเข้าไปสอนลูกก่อนนอนด้วย
ใช่ใช่ผมว่า quality time หรือเวลาที่อยู่กับครอบครัวที่ดีที่สุด ผมก่อนนอนก็จะไปนอนกับลูก แล้วก็ส่งลูกนอนก็คือจะทุกคนอยู่แล้วก็อธิษฐานเหมือนที่หลายๆคนอาจจะไหว้พระอธิษฐานบางทีง่วงไหม
หลับก่อน
ยาวอาจารย์เป็นสิบนาทีเลยฮะ
เหมือนแบบคุณมีอยู่วันนึงคุณจับจับเวลาตอนแกล้งจุบกดสิบห้านาทีเลยมั้ง
เหรออธิษฐานสิบห้านาที
สิบห้านาทีเลยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะตอนนั้นผมว่าก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่เด็กจะได้จดจำอะไรแล้วก็เก็บเข้าไปในสมอง
โบราณเขาว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
อืม
ตระกูลเนี้ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ดูอย่างพ่อก็เป็นศิลปินแม่เองเนี่ยก็เป็นศิลปินด้วยเหมือนกันนะฮะลูกๆเนี่ยคงจะได้มาเต็มๆกันเลยทีเดียวอ่ะใครทำอะไรกันบ้างอ่ะ
อ่าตีกลองได้ฮะ
ตีกลองได้
แล้วก็เต้นร้องเพลงก็ได้
เหรอเปียโน
ก็ได้
เป็นโนได้ได้บ้าง
อ่า
นู่นแหละครับ คนที่สองทำอะไรมั่ง
เล่นกีตาร์แล้วก็เล่นกีฬาครับ
ชอบเตะฟุตบอล
ทุกอย่าง
คุณล่ะครับคุณ
เขาชอบเรียนเลขเขาไม่ชอบเรียนดนตรี
อ๋อเออดีดี
น่าเครียดเลยเนาะพอพูดถึงโน้ตเออเครียดเลย
เครียด
แล้วแล้วเป็นคนอารมณ์
มาก
คิ้วคิ้วเนอะ
พอเครียดปุ๊บคิ้วมันเหมือนจริงจังเลย
คิ้วมา ใช่
เอาใหม่นี่คิ้วหนึ่งนะเฉยๆกันเฉยๆกันยิ้มกันยิ้มกันหนึ่งสองสามชินจัง
แต่ยังไงก็ตามนะถือว่าเชื้อแรปเนี่ยเข้มข้นมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีโชว์มาให้ชมกันด้วย
จริงหรือเปล่า
สามคนเลย
ดีจังเลย
โอเค
ถ้าอย่างนั้นไปพบกับโชว์นะคะ จากเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรค่ะ
อ่ะเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ไม่ทำได้เลยเนาะ
เจ๋งอ่ะ ที่เขาไปเต้นในคอนเสิร์ตมาพี่คะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แบบ
โอ้ยลืมถอดไปเลย
อะไรนะแดนเซอร์มาช่วยดู
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ นี่คุณพ่อจับแรปไหมหรือว่าเต้นเต้นอะไรอย่างงี้เช้าเย็นมีไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลยครับเขาคงเห็นเองเนาะ
ก็เต้นกันอยู่ทุกวันค่ะที่บ้าน
เหรอ
ใครเกิดสมมติแม่เปิดเพลงเจ้านายเปิดเพลงแบบพอเพลงปุ๊บเสียงเบสมามันได้อารมณ์ขึ้นมาทุกคนก็อ๋อ
เหรอบ้านนี้ก็เต้นกันทั้งบ้านเลย
จะอยู่ในชุดกางเกงในจะไม่อะไรคือมาเลย
เหรอเหรอเหรอ
ให้ดวลกับคุณพ่อหน่อยได้ไหม
เออแอลลี่เขาชอบคุยกับนายเหรอ
เอ้ยนายนายหันมาด้านนี้หน่อยดิ
อ๋อ
อะไรฮะ
แล้ว
อ๋อจะได้ไม่ต้องรักนายข้างเดียว
เออ